สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันในรายวิชา ประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่อาณาจักรสุโขทัยนะคะ อ่ะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอาณาจักร สุโขทัยนะคะซึ่งการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์นะคะเริ่มจากสมัยรัชกาลที่หกนะคะได้สนับสนุนสุโขทัย ได้นับเอาสุโขทัยเป็นอาณาจักรแรกเริ่มของไทยเลยนะคะและมีภาพความต่อเนื่องของผู้ปกครองและภาพวิถีชีวิตของผู้ปกครองจากสมัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรี มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะคะอ่านี่ก็จะเป็นเมืองเก่าวัดศรีชุมใน จังหวัดสุโขทัยนะคะ ปัจจุบันนะคะก็มีการค้นพบหลักฐานชั้นต้นประเภทจารึกต่างๆและหลักฐานรวมร่วมสมัยอื่นๆนะคะทำให้มีการยอมรับว่าสมัยเดียวกับสุโขทัยยังมีราชธานีร่วมสมัยอื่นๆก็คือล้านนา สุพรรณภูมิอยุธยาและนครศรีธรรมราชนะคะที่มีความสัมพันธ์ในเชิงบูรณาการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและกำลังพลระหว่างกันนะคะอย่างไรก็ตามหลักฐานจำนวนมากนะคะที่พบในสมัยสุโขทัยก็ได้แสดงถึง แสดงว่ารัฐนี้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นแหล่งอารยธรรมรวม อารยธรรมไทยที่สำคัญแห่งหนึ่งเลยนะคะอ่ะการนับศักราชก็จะเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกนะคะหรือว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพของพระธาตุลำปางหลวงนะคะจังหวัดลำปางเป็นศาสนสถาน ศิลปะล้านนานะคะรัฐไทยก็ได้ร่วมสมัยก็เป็นรัฐไทยที่ร่วมสมัยกับสุโขทัยเช่นกัน ข้อมูลที่ได้ค้นคว้าเกี่ยวกับสมัยสุโขทัยนะคะก็คือจารึกตำนานพงศาวดารและเอกสารของรัฐใกล้เคียงนะคะอย่างเช่นจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะคะจารึกวัดศรีชุมจารึกวัดป่ามะม่วงจารึกนครชุมนะคะจารึกปู่ขุนจิตขุนจอบนะคะจารึกวัดอโศการามจารึกวัด บูรพารามจารึกจารึกสรศักดิ์จารึก ชินกันมาลีปกรณ์นะคะตำนานพื้นที่สิบห้าราชวงศ์พงศาวดารเหนือพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐนะคะตลอดจนเอกสารจีนร่วมสมัยก็คือพงศาวดารราชวงศ์หยวนนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีหลักฐานทางโบราณคดีอันได้แก่ศิลปะวัตถุและศาสนสถานต่างๆนะคะอ่านี่ก็จะเป็นศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะที่อยู่ในสมัยสุโขทัยนั่นเองอ่านี่ก็จะเป็น จารึก ใบลานต่างๆนะคะ เครื่องปั้นดินเผานะคะ ที่อยู่ในช่วงสมัยสุโขทัย การตั้งถิ่นฐานก่อนอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ซึ่งอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยก็ได้ตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบนนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ส่วนกลางของลำน้ำยม น่าน ปิง และก็วังนะคะ กลุ่มคนในพื้นที่นี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คงเป็นคนไทยและได้สั่งสมความเจริญและความเข้มแข็งจนสามารถก่อเป็นรัฐอิสระขึ้นได้ในราวศตวรรษที่ สิบแปด เลยนะคะ พร้อมกับรัฐไทยในลุ่มน้ำอื่นๆอีกด้วยนะคะ จารึกวัดศรีชุมนะคะ ได้กล่าวถึงกษัตริย์ที่ปกครองสุโขทัยก่อนสถาปนาเป็นรัฐอิสระนะคะ ก็คือพ่อขุนศรีนาวนำถุงนะคะ ในยุคสมัยนี้สุโขทัยได้มีความเข้มแข็งและสามารถขยายอาณาเขตการปกครองออกไปอย่างกว้างขวางเลยนะคะ ดังปรากฏ การ ให้พระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถงนะคะ ไปปกครองเมืองต่างๆ ตามอาณาจักรอาณาเขตที่ขยายออกไปนะคะ อย่างเช่น พ่อขุนศรีผาพ่อขุนผาเมืองนะคะ พระโอรสองค์ใหญ่ ปกครองที่เมืองราชนะคะ ซึ่ง อาจอยู่แถบอุตรดิตถ์ลำน้ำน่าน ส่วนพระโอรส องค์รองนะคะ ได้ปกครองอยู่ที่เมืองสลวงสองแควหรือว่าพิษณุโลกในปัจจุบันนะคะอ่ะนี่ก็จะเป็นศิลาจารึก ในสมัยสุโขทัยนะคะ ในช่วงเวลานั้นเขมรเสื่อมอิทธิพล กษัตริย์เขมรจึงเปลี่ยนมาใช้นโยบายกระชับไมตรีกับสุโขทัยนะคะ โดยวิธีพระราชทานพระธิดาคือพระนางสุโขมมหาเทวีนะคะ เป็น มเหสีของพ่อขุนผาเมืองนะคะ พระโอรสของพ่อขุน ศรีนาวนำถงนั่นเอง รวมทั้งพระราชทานพระแสน ขานศรีชายนะคะ และพระราช ทิมนามเจ้านายแบบเขมรว่ากมรเตงอันศรีอิน ธนบดินทราทิพย์นะคะ ให้แก่พ่อขุนผาเมือง อันแสดงถึงความเข้มแข็งแกร่งของราชวงศ์นี้นะคะ จนเป็นที่ยอมรับของกษัตริย์เขมรนั่นเองอ่ะนี่ก็จะเป็นภาพประติมากรรมและก็ศาสนสถานในสมัยนั้นนะคะ อาจจะได้รับอิทธิพลมาจากเขมรบ้างนะคะ อ่าหลังจากที่พ่อขุนศรีนาวนำถงนะคะ ได้เสียได้สิ้นพระชนม์สุโขทัยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางด้านของการเมือง เพราะว่าขอนกบฏโขน ลำโพงนะคะเข้ายึดอำนาจการปกครองใน เมืองไว้ได้นะคะพ่อขุนผาเมืองจึงได้ร่วมมือกับพ่อขุนบางกังหาวนะคะหัวหน้าคนไทยอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ทำศึกเอาที่ทำศึกชนะนะคะขอมสะบัดโขนลำโพงนะคะ อยู่สุโขทัยและเมืองสำคัญอื่นๆกลับยึด ยึดสุโขทัยและเมืองสำคัญอื่นๆกลับคืนมานะคะและประกาศให้สุโขทัยเป็นรัฐอิสระจากอาณาจักรเขมรนั่นเองอ่านี่ก็จะเป็นรูปของ เมืองพิษณุโลกหรือว่าเมืองสองแควสองแควในอดีตนะคะ อ่ะพ่อขุนผาเมืองนะคะไม่ได้สืบทอดอำนาจต่อจากพระราชบิดาในสุโขทัยนะคะแต่ หากได้อภิเษกกับพ่อขุน บางกังหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ครองสุโขทัยพร้อมทั้งพระราชทานพระแสงขานชายศรีและพระ ราชทินนามนะคะกระมองเต็งอันศรีอินทรบดินทราทิพย์นะคะให้เจ้านายทั้งสองราชวงศ์ได้ช่วยกันสถาปนาความเข้มแข็งของรัฐใหม่ตามแนวลำน้ำยมน่านและเชื้อสายราชวงศ์นะคะพ่อขุนศรีนาวน้ำถงนะคะก็ได้มีบทบาทในแคว้นสุโขทัยสืบมานะคะอย่างเช่นพระยาคำแหง พระราช อนุชาของพ่อขุนผาเมืองยังครองเมือง สรวงสองแควนะคะส่วนพระองค์ขอ พระยาคำแหงพระราช ต่อมาได้ออกผนวกเป็น พระมหา เถระศรีสัทธาราช ราชจุฬามณีนะคะพระเถระสำคัญในเมืองสุโขทัยเลยนะคะอ่ะ อ่าในชั่วโมงนี้ในเนื้อหานี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะนักเรียน เรามาเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ